สาธุเนื่องในโอกาสที่ญาติโยมทุกท่านมาร่วมกันสร้างบุญสร้างกุศลด้วยการถวายน้ำ ในหมู่บ้านศุภาลัยของเราทั้งหมด ห้าร้อยสามสิบ สามสิบเอ็ดแพ็คนะก็ขออนุโมทนาบุญกับญาติโยมทุกท่านที่ร่วมมี น้ำจิตน้ำใจสละทรัพย์มา ทั้งวิกฤตอยู่เรื่องเศรษฐกิจก็ยังแย่อยู่ทุกท่านยังพร้อมใจกัน ทำบุญด้วยศรัทธาก็ขอบุญนี้จงถึงท่านทุกท่านทุกผู้ทุกคน ญาติโยมทั้งหลายญาติทั้งหลายที่ล่วงลับไปแล้วก็ดี ยังมีชีวิตอยู่ก็ดีบุตรบริวารเจ้าบ้านเจ้าเรือน เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายก็ดีขอให้มีส่วนได้ในกุศลผลบุญในครั้งนี้ด้วยเถิด ยะถาวาริวหาปุลาปริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุกปปติ อิชิตังปัตถิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจฉตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนะระโสยะถามณิโชติ ระโสยะถา
สัพพิติโย
วิวา
วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีติขายุโกภวะ
อภิ
วิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง
อายุโท
ภะละโตติโลวันนะโทปฏิภาณโทสุขัสสะทาตาเม ธาวีสุขังโสอธิคาชติอายุงคัตวาพลังวันนังสุขันจะปฏิภาณโททีคายุยาสวะโหติยัตถยาทุปปัจจติติ
ภาวะตุสัพ
ปมังคลังลังขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเต
ขอให้มีความสุขทุกท่านทุกท่านนะ ให้มีความสุขและก็มีความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป ให้ได้ทรัพย์ขึ้นมาร้อยเท่าทวีคูณเหมือนกับอย่างหลวงตาถวายเนี่ยร่วมบุญไปห้าร้อยได้น้ำมาห้าร้อยแพ็คต่อแพ็คเลยอนุโมทนาสาธุใส่เย็นๆมาใส่น้ำเลยเออทำบุญถวายพระอนุโมทนา